<laughs> โอ้ย นี่กล้วยพันเกลียวหรือว่าก้อนขี้หมานี่นะ อัศจรรย์แต่ละโว้ยอัศจรรย์แต่ละวะ กล้วยพันเกลียวนี่นี่นะ
ดูทั่ว ปลุกฉันมากินฉันก็ง่วงนอนดูเถอะทำไมจิกล้ากินนี่นะ ดูดู ดูตัว กล้วยพันเกี่ยวเขาเขาบอก คนก็นอนรับอยู่ ตื่นมาให้ กินดูเถอะวะ ทำไมจิกล้ากินเว้ยหน่อยเนาะ กินอันอื่นเถอะไป อันนี้มันคือโพด นี่เด้อ อืม ก็อร่อยของหมออยู่ ตัวหน้าตาเดี๋ยว คือจะแท้ ลองไปวางใกล้ก้อนขี้หมาดูนี่นะ อร่อยอร่อย รสชาติโอเค กล้วย ก็จักอยู่ให้ผอมได้ยังไงให้จะลดความอ้วน แต่ว่าก็ทำนู่นทำนี่ให้กินตัว ไม่กินก็ก็ยิ่งเครียดอีก ไม่ใช่คนทำแต่ถ้าคนกินยังจะมาบ่นเขาก็พูดงี้เดี๋ยว ก็เลยต้องกินให้เขา แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้ลดจำนวนนัก ก็จะจะลดได้ยังไง รู้ตัว ของกินแต่ละวัน อืมก็อร่อยก็อร่อย